มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพื่อนสนิทของแพทนะคะ เปิดข้อมูลวงใน อดีตของร้อยตำรวจตรีหนุ่ม เคลียร์หมดค่ะ ร้อยตำรวจตรีหนุ่มเปิดใจนะคะ หลังคอมเมนต์ถล่มเพื่อนสนิทของแพทเผยข้อมูลวงใน เจนคือเพื่อนสนิทของแพทณปภาออกมาเผย ข้อมูลวงในแล้วนะคะ กรณีที่มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กระแสดราม่าถล่มในเพจดังเจ๊มอย108หลังนำภาพแพทมีการเปิดตัวชายหนุ่ม เมื่อคืนวันลอยกระทงนะคะ โดยได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมกับร้อยตำรวจตรีซึ่งเป็นนายตำรวจหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านายณภัทรนะคะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์ถามถล่มสนั่นว่าตกลงผู้ชายคนนี้คบใครกันแน่ค่ะ เขาชอบอีกคนที่เป็นตำรวจหญิงไม่ใช่หรอ เป็นต้น โดยเจนนะคะกล่าวว่าได้พูดคุยกับตำรวจหนุ่ม ยืนยันได้เคลียร์อดีตแล้ว 100% แต่ว่าข่าวที่ออกมาทำให้เพื่อนสนิทเรางอน แต่ฝ่ายชายก็ยังคงยืนยัน จะตามจีบฝ่ายหญิงเต็มที่เพราะตอนนี้โสด เคลียร์ ว่าง เจนยังได้เผยคลิปร้อยตำรวจตรีณภัทรเปิดใจได้ว่า เกิดความผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับ ผมยังยืนยันที่จะปฏิบัติหน้าที่ตามจีบแพทณปภาอย่างเคร่งครัดครับ สู้เต็มร้อย ด้านเจนเพื่อนสนิทของแพทยังบอกด้วยว่าตัวเองก็พร้อมเชียร์ร้อยตำรวจตรีณภัทรพร้อมบอกว่าเท่าที่คุยกันจริงใจกับเพื่อนเรามาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ